มาพ่อมาได้เลยนี่พ่อ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
นี่เอาใจ
ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับคุณน็อตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ร้านงัว
ครับ
งัวเนี่ยภาษาอีสานเนี่ยน่าจะแปลว่าวัว
ใช่ใช่ครับใช่
วัวนั่นแหละ
นะถูกไหม
ใช่
ยังไงครับถึงมาเปิดร้านนี้ได้ครับพี่น็อตครับ
ก็คือเริ่มจากเพื่อนๆครับชอบทานเนื้อกัน
อ่า
แล้วก็พอดีโอเคเรามีที่ทางเราอยู่แถวบางซื่ออย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อ่า
ก็เลยโอเคงั้นเรา ทำกันเลยดีกว่ามาลองกันเราก็เริ่มจากการที่เราเลือกตัวเนื้อก่อนก็เลยไปจบตรงที่ริบอายตัวออสเตรเลียปุ๊บเสร็จแล้วเราก็แล้วเราจะมาทำไงกับเขาต่อโอเคเราชอบกลิ่น smoke ของไม้ก็คิดสูตรหมักก่อน
อ่า
product ตัวโปรตีนเราเสร็จแล้วเราก็เอ๊ะแล้วเราจะกินเนื้อกับอะไรโอเคถามกันทุกๆคนก็ เอ้ยก๋วยเตี๋ยวไหมโอเคงั้นเราก็เลยมาดูที่เส้นกัน
อืม
นี่แป้งก็ทำเองเนี่ยเส้น
ที่เราต้องการใช่ครับเรา
เฮ้ยเจ๋งอ่ะอ๋อเส้นทำเองด้วย
ใช่ครับเราทำเอง เส้นทำเองครับ
คือจะบอกว่าทั้งร้านเนี่ยคือทำเองหมดเลย
ร้านเรามันเป็น homemade หมดทุกอย่างจริงๆครับก็เลยต้องขอโทษลูกค้าด้วยที่ว่าในหนึ่งวันเราอาจจะมีแค่แบบ200-300เสิร์ฟเท่านั้น
นี่ ถ้าไม่ใช่พ่อเนี่ยผมไม่เอาใจนะ
โอ้ยขอบคุณมากเฮ้ย
เออ
ใส่เนื้อใส่เนื้อฮะใส่เนื้อฮะ
ใส่เนื้อใส่เนื้อ
ร้านนี้มีชื่อว่างัวเป็นร้านขายเนื้อโดยเฉพาะ ซึ่งสินค้าตัวแรกของทางร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อสไตล์ญี่ปุ่นที่เหมือนกับราเมง แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เส้นราเมง แต่เราขอเรียกมันว่า เส้นงัว โดยสูตรก๋วยเตี๋ยวงัวของร้านนี้ เขาคิดสูตรเองทำเองทุกขั้นตอน ขายแค่วันละ300 ชามเท่านั้น ความพิเศษของร้านนี้ก็คือ เขาจะใช้เนื้อจากออสเตรเลียล้วนๆ เป็นสูตรที่ลงตัวสำหรับทางร้าน เมนูที่ทางร้านแนะนำก็จะมี เส้นสดเนื้อรวม เมนูที่รวมทุกอย่างในร้าน เอาไว้ในหนึ่งเดียว ใช่แล้ว ทั้งเส้นงัว เนื้อริบอายรมควัน เนื้อสับ เนื้อซี่โครงตุ๋นดองด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้าน นอกจากนี้ก็จะมีเมนู เส้นสดเนื้อสับไข่ดิบแห้ง กับเนื้อออสเตรเลียสับ แล้วเคี่ยวกับน้ำซุป เสิร์ฟแบบแห้งโรยด้วยหอมเจียวและกากเนื้อ กินคู่กับไข่นกกระทาดิบอร่อยมากๆ ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติแบบงัวๆจะเป็นยังไง เราไปลองทานกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าเป็นตัวเครื่องปรุงนะครับเป็นพริกขั่วดองครับเป็นพริกขี้หนูสวนขั่วดองคั่วในกระทะเหล็กนะฮะจะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวนะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงจะเป็นพริกขั่วมันเนื้อนะครับอันนี้เผ็ดร้อนฮะอันนั้นจะเผ็ดร้อน
ขออนุญาตถอดเฟซชิล ครับ อันนี้พี่ต้องเริ่มจากพี่เริ่มจากแห้งก่อนหรือน้ำก่อน
ถ้าเมนูแห้งต้องคลุกก่อนทานนะครับ
ไอ้แห้งนี่น็อตพี่คลุกเลยนะ
คลุกเลยครับผม
คั่วไข่ดิบเลยนะน็อตพี่ยังไม่ปรุงนะครับอันนี้พี่กินอย่างนี้ก่อนนะ
พ่อผมครับ
นี่ดูนะดูนะขออนุญาตนะฮะ
อุ้ย ใหญ่ๆไปเลยโอ้โหอย่างนี้แหละ กินเข้าไป
อันนี้เป็นเส้นสดนะครับของที่ร้าน
โอ้ย
นี่เอาพูดตรงนะไม่ปรุงก็ยังได้
เหรอ
ไม่ปรุงก็อร่อยอันนี้คืออะไรครับน็อตเนี่ย
เป็นกากเจียวครับเป็นกากเนื้อครับ
โอ้โหกากเนื้อ
โอ้ยกากเนื้อดู
เป็นไงปรุงหน่อยอ่ะลองปรุงนี้แบบกินแบบปรุงหน่อย
อยากลองปรุงอ่ะนิดนึงน้ำจิ้ม เขาเรียกนะน็อตไอ้นี่พริกสีเขียวนี่อะไรนะ
พริกขั่วดองครับพอใส่ไปปุ๊บ ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็แก้เลี่ยน
ของเดิมอ่ะที่เป็น origi มันก็อร่อยอยู่แล้วแต่พอใส่อันนี้เข้าไปเนี่ยมันเหมือนเพิ่มมิติ
ใช่ครับ
นี่น้ำไหมนะน้ำไหมนี่
ลูกป้อน เนี่ยเนื้อล้วนๆนะ happy นะ
หมูอร่อยมากอร่อยมาก
เนาะเนื้อเนาะ
happy มาก ขอซดน้ำก่อนฮะ
ไม่เอาฟันเลย
พี่ป๋องคลุกก่อนก็ได้
<laughs> คนดูตกใจเอาแค่เสียงพอเอาฟันไม่เอาเลย ถ้วยนี้เท่าไหร่ครับพี่น็อต
ถ้าเป็นรวมเนื้อ140
รวมเนื้อ
บาทครับถ้าเป็นเมนูแห้งก็120 บาท คือเหมือนอยากให้ทุกคนได้ทานของอร่อยของดีในราคาแบบบ้านเราอะครับ
แล้วยิ่งกัดเข้าไปเจอ แคบวัว
ครับพ่อ
ใช่กากเนื้อเจล
ยิ่งอร่อยหนักกว่าเดิม
เนี่ยแผ่นนี้เนี่ยแผ่นเนี่ยพ่อโอ้ยพ่อเอ้ย โอ้โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
อันนี้เป็นลิปอายลมควันครับ
ลิปอายลมควันนะ ขออนุญาตนะ
โอ้ย
หอมหวาน
หอมหวานเลย
สำหรับร้านงัวก็ตั้งอยู่ที่ถนนเตชะวนิชบางซื่อเมนูเด็ดก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อริบอายรมควัน120 บาทเนื้อสับไข่ดิบ120 บาท เนื้อรวม140 บาทร้านเปิด2เวลานั่นก็คือช่วงเช้า 10 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 2และช่วงเย็น 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มครึ่งยังไงก็มาลองทานกันได้เลยนะครับ
โอ้โหคุณน็อตครับพ่อผมเนี่ย happy มากๆเลยนะฮะ
ครับ สุด
ทั้งแห้งแล้วน้ำนะครับเอางี้ดีกว่านะครับให้พี่น็อตฝากร้านเลยครับผม
ถ้าเป็น Facebook ก็ งัวเลยครับถ้าเป็น IG ก็จะเป็นงัว .noodle นะครับ
ทางกันนะฮะทางรายการเรานะฮะรายการไส้กิ่วขอมอบป้ายนี้ให้นะครับน็อตครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
บ
รับเลยครับ
ครับ
ครับ